สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับ พาท่านมาชม การปลูกทุเรียนนะครับ เวลาเราปลูกทุเรียนนะครับ บางท่าน ปลูกแล้วต้นไม่โตนะครับ บางท่านก็ โทษดินนะครับ โทษดินดินแน่นมั่ง ดินไม่ดีบ้างนะครับ บางท่านก็โทษ ต้นกล้า โทษร้านค้านะครับ ที่เราซื้อมานะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกปัญหานะครับ มีทางออกนะครับ ท่านไม่ต้องไปทำลายต้นหลักนะครับ ต้นนี้ที่ท่านเห็นนะครับ3 ปีนะครับ ไม่โตเลยนะครับ ไม่โตเลย เดี๋ยวท่านดูสองต้นข้างล่างนี้นะครับ นี่สองต้นข้างล่างนี้นะครับ ดูวิแววท่านว่าโตไหมครับ นี่ท่านดูนะครับ เห็นยังครับ นี่คือความสามารถของต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ แต่ นะครับ แต่ มีข้อแนะนำนะครับ ถ้าท่านจะเอามาปลูกนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ที่ต้องคำนึงถึงก็คือ เอาเมล็ดมาปลูกเลยนะครับมาเมล็ดมาปลูกเลย พอเขาปลูกปั๊บเขาจะลงดินนะครับ ลงดินทันทีนะครับ แล้วรากจะยังลึกนะครับ เพราะรากแก้วไม่โดนตัด รากทุกรากไม่โดนตัดนะครับ พอรากงอกปั๊บลงดินปุ๊บก็เดินเลยนะครับ นี่คือข้อดีของเขา แล้วก็ท่านดูครับ การที่เมล็ดทุเรียนลงดิน ไปได้เองตามธรรมชาตินะครับ ไม่เหมือนกับต้นพันธุ์ที่เราซื้อมานะครับ มันอยู่ในถุง พออยู่ในถุงมันก็กำจัดพื้นที่นะครับ พื้นที่อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ พอเราจะเป็นถุงเราก็ต้องมีการตัดอีกนะครับ ตัดรากอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ต้นทุเรียนที่ปลูกแล้วไม่โตนะครับ ท่านไม่ต้องไปขุดทิ้งหรอกครับนะเพราะยอดพันธุ์มันดีอยู่ เราไม่ต้องไปหายอดพันธุ์อยู่ นะครับ เพียงแค่เอา เมล็ดทุเรียนมาปลูกไว้ข้าง หรือท่านหาเมล็ดทุเรียนไม่ได้นะครับ ก็ซื้อต้น ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ซื้อต้นเล็กมานะครับ ต้นที่เขายังไม่เปลี่ยนถุงนะครับ เน้นเลยคือเอาต้นที่ยังไม่เคยเปลี่ยนถุง นำมาปลูกลงนะครับ แล้วท่านดูครับการเติบโตนะครับ นี่เห็นไหมครับต้นนี้สวยอวบอ้วนนะครับ พอมันโตขึ้นนะครับ ได้ระยะนี้ถ้าเราจะเสริมก็ได้แล้วนะครับ ก็คือการนำ ต้นนี้ครับมาทาบ นะครับ มันก็จะได้รากใหม่ นะครับ เพราะรากใหม่ท่านดูครับ การเติบโตของรากใหม่ ต้นนี้สวย นะครับต้นนี้สวยเลย เพราะนั้นวิธีแก้นะครับ ไม่ต้องขุดทิ้งบางคนว่าขุดทิ้งเลยขุดทิ้งเลยไม่ต้องนะครับ เพราะดินบางพื้นที่ที่ผมดูคลิปแต่ละคลิป ดินดีครับเตรียมดินมาดี แต่ต้นพันธุ์นะครับ ธรรมดานะครับ มันก็ต้องมีปัญหากันบ้างแต่ละต้นนะครับ ใช่ว่าจะให้ดีทุกต้นนะครับ ก็เหมือนในครอบครัวเรานะครับ ก็จะต้องมีคนที่บกพร่องบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามีพี่น้องหลายคน นะก็หนึ่งคลิปครับนำมาฝากครับ ท่านที่ปลูกทุเรียนและมีปัญหานะครับ ไม่โตบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ต้องการคำปรึกษาก็ทักทายมาตาม ID ไลน์นะครับ ต้องการปุ๋ยต้องการยาก็ทักทายมานะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ